สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Natnicha Phoosing นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการข้อมูลค่ะ รหัส 1670900875 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาลองแก้โจทย์วงจรไฟฟ้านะคะ โดยที่โจทย์นะคะให้หากระแส 3 ตัวนะคะ คือ I1 I2 และ I3 ด้วยวิธีของเคอร์ชอฟทั้ง KVL และ KCL ค่ะ จากวงจรนี้นะคะ เรามีแหล่งจ่ายไฟอยู่นะคะ 10 โวลต์นะคะ อยู่ด้านล่าง และเรากำหนดกระแสไฟไว้ 3 ตัวตามโจทย์เลยนะคะ ก็คือ I1 นะคะ ไหลจาก D ไป A นะคะ ไหลขึ้นบนนะคะ I2 นะคะ ไหลจาก A ไป G ขึ้นบนเหมือนกันนะคะ และ I3 นะคะ ไหลจาก E ลง F ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเลือกจุดอ้างอิงนะคะ โดยที่เราจะเลือกที่จุด B นะคะ เป็นจุดกราวนะคะ หรือจุด0โวลต์นะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่นะคะ เชื่อมต่อระหว่าง B กับ D นะคะทำให้แรงดันที่ D เท่ากับ 10 โวลต์ค่ะ ทีนี้นะคะเรายังไม่รู้นะคะ ก็คือแรงดันที่ A G E และ F แล้วก็ H ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องใช้กฎของ KCL นะคะ เขียนสมการที่แต่ละโหนดโดยหลักการคือ กระแสที่ไหลเข้าและไหลออกจากโหนดรวมกันต้องเป็นศูนย์ค่ะ เราก็จะมาเริ่มที่โหนดแรกนะคะ ก็คือโหนดที่ A ค่ะ A นะคะ มีตัวต้านทานต่อไปหานะคะ ตัวต้านต่อไปหา D G F ค่ะ แล้วก็สมการนะคะก็จะได้ดังนี้ค่ะ V A ลบ V D ส่วนด้วย R 1บวก V A ลบ VG นะคะ ส่วนด้วย R 2บวก VA ลบ VF ส่วนด้วย R3 ค่ะ จะได้เท่ากับ 0 นะคะ ต่อไปที่ โหนด G นะคะ ตัวต้านต่อ กับ A แล้วก็ E นะคะ สมการนะคะก็จะเขียนได้ว่า VG ลบ VA ส่วนด้วย R2 บวก VG ลบ VE ส่วนด้วย R4 ค่ะ เท่ากับ 0 ต่อไปนะคะ โหนด H ค่ะ โหนด H มีตัวต้าน ต่อกับ E นะคะ แล้วก็กาว จะเป็นตัว D ที่ต่อไปหาตัว D นะคะ สมการก็จะเป็น VH ลบ VE หารด้วย R5 ค่ะ บวก VH ลบ 0 ส่วนด้วย R6 ค่ะ เท่ากับ 0 ต่อไปเป็นโหนด G นะคะ อ๋อโหนด E ค่ะ ขอโทษ มีตัวต้านนะคะก็คือ ต่อกลับนะคะ G H F ค่ะ สมการที่ได้นะคะก็จะเป็น VE ลบ VG ส่วนด้วย R4 นะคะ บวก VE ลบ VH ส่วนด้วย R5 บวก VE ลบ VF ส่วนด้วย R7 ค่ะ เท่ากับ 0ต่อไปที่โหนด F นะคะ มีตัวต้านทานต่อกับ A E แล้วก็กาวนะคะ สมการนะคะก็จะเขียนเป็น VF ลบ VA ส่วน R3 นะคะ บวก VF ลบ VE ค่ะ ส่วนด้วย R7 บวก VF ลบ 0ส่วนด้วย R8 ค่ะ เท่ากับ 0ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาแก้สมการนะคะ โดยที่แทนค่า r นะคะ ลงไปในสมการนะคะ r1 นะคะ ก็จะเป็น 2 กิโลโวลต์นะคะ ที่มันอยู่ระหว่างD กับ A นะคะ R2 นะคะ จะเป็น1กิโลโวลต์นะคะ เท่ากับโอห์มนะคะ โทษที1กิโลโอห์มนะคะ อยู่ที่ตำแหน่ง A ไป G นะคะ R3 จะอยู่ที่ A ไป F นะคะ ก็คือ5กิโลโอห์ม R4 จะอยู่ที่ 3K โอห์มนะคะ3กิโลโอห์มอยู่นี่ G ไป E นะคะ R5 นะคะ จะอยู่ที่ E ไป H นะคะ4กิโลโอห์ม R6 นะคะ จะอยู่ที่ H ไป D นะคะ ก็คือ5กิโลโอห์ม R7 นะคะ ก็จะอยู่ที่ E ไป F นะคะ จะอยู่ที่8กิโลโอห์ม R8 นะคะ จะอยู่ที่ F ไป B นะคะ จะอยู่ที่1กิโลโอห์มนะคะ ก็ใช้เครื่องคิดเลขมาก็จะเป็น ได้คำตอบเป็น VA นะคะ ก็จะเป็นประมาณ 6.52 โวลต์นะคะ VG นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.81 โวลต์นะคะ VE นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3.69 โวลต์ VF จะอยู่ที่ประมาณ 1.33 โวลต์ และ VH จะอยู่ที่ประมาณ 2.05 โวลต์ค่ะ นี้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการคำนวณหากระแสนะคะ โดยที่เราเอาแรงดันที่ได้มานะคะ มาหาค่ากระแสตามที่โจทย์ถามนะคะ ค่ะ เริ่มที่ I1 นะคะ I1 เท่ากับ VD นะคะ ลบ VA หารด้วย R1 ก็จะได้เป็น แทนค่านะคะ ก็จะเป็น 10 ลบ 6.52 แล้วก็หารด้วย R1 นะคะ R1 ก็จะอยู่ ตรงนี้ ก็จะเป็น 2,000 ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ออกมาก็จะอยู่ที่ 1.74 มิลลิแอมป์ค่ะ สักครู่นะคะ เราเอาค่าแรงดันที่ได้มานะคะ โอเค ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น I2 นะคะ จะเท่ากับ VA นะคะ ลบ VG หารด้วย R2 เท่ากับแทนค่านะคะ VA ก็จะเป็น 6.52 โวลต์นะคะ อันนี้เลย ลบ VG นะคะ VG จะอยู่ที่ 5.84 นะคะ 5.81 นะคะ หารด้วย R2 R2 นี่จะอยู่ที่ A กับ G จะเป็น 1,000 หารด้วย 1,000 ใช้เครื่องคิดเลข คิดได้เป็น 0.706 มิลลิแอมป์ค่ะ ค่ะ ต่อไป I3 ค่ะ จะเป็น VE ลบ VF หารด้วย R7 ค่ะ แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะเป็น VE จะอยู่ที่ประมาณ 3.69 นะคะ 3.69 ลบ VF นะคะ จะอยู่ที่ 1.33 หารด้วย R7 นะคะ R7 ของเรา จะอยู่ระหว่างที่ E ไป F นะคะ ก็จะอยู่ที่ 8,000 ใช้เครื่องคิดเลขค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ 0.295 มิลลิแอมป์ค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่คือคำตอบนะคะ และทิศทางของกระแสตรงตามที่โจทย์กำหนดไว้นะคะ โดยใช้กฎของ Kirchhoff KCL และ KVL แบบทีละขั้นตอนนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ